สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ๆนะครับ รถโม่ทุกคน EP นี้เป็น EP แรกสำหรับรถโม่นะฮะที่ได้ทำขึ้นมาเพื่อ ใช้เป็นข้อมูลในการตรวจเช็ครถนะครับ ด้านหลังผมจะเป็นตัวรถโม่นะที่กำลังจะส่งเป็นเครื่องยนต์ 320 แรง ตัวนี้จะมีระบบเบรกเป็นระบบลมล้วนเกี่ยวกับการตรวจเช็คประจำวันหม้อลมเบรกนะ เพราะว่ารถตัวมิกตัวนี้แล้วก็หลาย ๆ รุ่นที่ใช้อยู่อ่ะก็จะเป็นระบบเบรกลมล้วน ซึ่งจะมีการต้องดูแลเหมือนกัน ซึ่งก็เชื่อว่าพี่ๆนะทำงานดูแลอยู่แล้วแหละ แต่ตอนนี้ก็คือย้ำเตือนว่าอย่างตัว Air d เนี่ยเราก็จะให้แนะนำให้เปลี่ยนทุกๆแสนโลนะฮะ ส่วนพี่ๆนะครับอ่ะสิ่งที่พี่ๆจะต้องช่วยกันดูแลก็คือเรื่องของ ถังลม อันนี้คือถังลมนะฮะ นี่ฮะ หลังการใช้งาน อย่างเราวิ่งงานเช้าเย็นๆนะกลับก่อนกลับบ้านหรือก่อนนอนก่อนจอดแล้วหลังจอดรถเรียบร้อยเนี่ย นี่ฮะ เดี๋ยวนำทิ้งเพราะบางวันเนี่ย เราวิ่งเยอะๆเนี่ย น้ำมันก็จะเกิดน้ำสะสมอยู่ในนี้เยอะครับเนี่ย นะมันจะมีจุดให้ดึงเข้าหาตัวนะฮะง่ายๆไม่มีอะไรไม่ต้องโยกแรงนะโยกเข้ามาแค่ ตัวนิดเดียว แค่นี้ก็ทำให้และปลอดภัยกับระบบเบรกของเรา สุดท้ายก็ต้องฝากพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะฮะ ช่วยกันดูแลรักษารถ เพราะอย่างน้อยก็ เราจะต้องอยู่กับเขา โดยเฉพาะระบบเบรก ถ้าระบบเบรกสมบูรณ์ ตัวเราเองก็ปลอดภัย เพื่อนร่วมถนนก็ปลอดภัย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม